สวัสดีครับผม นายนุฟาร์มวัวงามโคกเจริญนะครับ วัวดีมีคุณภาพราคาถูกขวัญใจมหาชน วันนี้สิพามาเบิ่งงัวนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ของที่ฟาร์มนายนุฟาร์มนะครับ พามาเบิ่งราคางัวเป็นไงนะครับ นี่ครับ เริ่มตัวแรกนะครับ แม่มานตัวนี้ท้องได้ 7-8 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับผม สีแดงอ้างดีนะครับ เชื่องๆ นะครับ งัวเชื่องๆ ครับผม เครื่องบดดีนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 45 นะครับ 45,000 บาทนะครับผม ใผสนใจงัวจากนายนุฟาร์มนะครับ โทรติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ 0825097965 นะครับ 0825097965 มีงัวเข้าใหม่ทุกมื้อเด้อครับ งัวเข้างัวออกทุกมื้อ งัวตัวนี้ก็เชื่องๆ นะครับ เป็นงัวลูกที่สองในท้องนะครับ จับได้บายได้ครับผม บ่มีตำหนินะครับ งัวตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวต่อไปครับผม นี่ครับ เป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูกตัวเมีย ชาโลเล่นะครับ บัดนี้ใผอยากได้ชาโลเล่นะครับ เอาไปขุน นี่ครับ เบิ่งไล่ลูกมันลุกก่อน ลุกกันนะลูก เออ นี่ครับ นี่เป็นลูกเพิ่นนะครับ ลูกตัวเมียเด้อครับนี่ ลูกตัวเมีย นี่ครับ แคนๆ นะครับ เกิดจากพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แม่เพิ่นบ่แน่ใจว่าทับหรือยังนะครับ เพราะว่ามันมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงกับพ่อตัวนี้แหละครับ อยู่นำกันในคอกนะครับ นายนุไปซื้อมา ซื้อเพิ่นมานะครับ เห็นอยู่ เห็นพ่อพันธุ์เพิ่นอยู่ครับ กับตัวใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แม่ลูกตัวเมียนะครับ ส่วนสูงนะครับ แม่ก็ประมาณ 140 นะครับ ความสูง นี่ครับ แม่เพิ่นเป็นชาโลเล่นะครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 35,000 บาทนะครับผม ไปลูก ไปหาแม่กันนะ 35,000 บาทนะครับ ตกตัวละหมื่นกว่าบาทครับผม แม่กับลูกนะครับ สนใจสอบถามงัวคู่นี้นะครับ โทรมาที่ 0825097965 นะครับ นายนุฟาร์มนะครับผม 0825097965 นะครับ นายนุฟาร์ม ไปพาสิไปเบิ่งฟาร์มตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปนะครับผมเป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ใส่ละลูกเพิ่น
ไปใส่
นี่ครับลูกเพิ่นครับ เดี๋ยวนายนุสิไล่ลูกไปหาแม่นะครับ ไปหาแม่กันนะลูกไป นี่ครับ แม่ลูกตัวเมียคือกันนะครับ นี่ครับ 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 แม่สูง 135 บวกนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกตัวที่สองนะครับ ยืนอยู่นี่ บางมันย้อนแสง นายนุสิพามาทางนี้ นี่ครับผม แม่ลูกตัวเมียนะครับผม ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นผสมหลอดนะครับ แต่บ่มีใบนะครับ งัวผู้เฒ่านะครับผม ก็เบิ่งเอานะครับผม นี่ครับ นี่ครับแม่เพิ่น เป็นงัวเขาบีบีนะครับ ลูกนี่ลักษณะสิโล้นธรรมชาตินะครับ ตัวแม่นี่เป็นงัวสูงประมาณ 135 บวกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับผม นะครับ ลูกก็ประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ แม่ยังท้องว่างนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับ นายนุเปิดไว้ที่ 35,000 บาทเหมือนกันครับผม 35,000 บาทนะครับผม สนใจตัวนี้นะครับ โทรมา 082 509 7965 นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เอาวะ พอมาดูตัวต่อไปครับผม ครับ เป็นวัวสาวนะครับ เอาวัวสาวคั่นก่อนเฮา วัวสาวท้องแรกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้สูง 140 นะครับ เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับ ตัวนี้ท้อง 4 เดือนนะครับ มีใบมีหลอดนะครับผม ท้อง 4 เดือน ตัวนี้เปิดไว้ที่ 32,500 นะครับผม 32,500 เป็นงัวเครื่องอมๆ นะครับผม เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับผม นิ่งๆ ซิ่งๆ นะครับ ยังสิใหญ่ไปอีกได้หลายนะครับ บ่มีตำหนินะครับ นมบ่ติ่งนะครับ นี่ครับ สนใจตัวนี้นะครับ 082 509 7965 นะครับ นายนุฟาร์มนะครับผม ราคาต่อรองได้นะครับ ทุกตัวที่กล่าวมาก็คือส่งฟรีนะครับ ทั่วภาคอีสานนะครับผม ท่านอยู่จังหวัดใดนะครับ ส่งได้หมดนะครับ ภายในภาคอีสานส่งฟรี บ่มีคิดค่ารถเพิ่มนะครับ ส่วนภาคอื่นๆ นะครับ จังหวัดอื่นที่นอกเหนือจากอีสานก็ส่งได้นะครับ โทรมาคุยกันครับผม นี่ครับ งัวเชื่องๆ นะครับ เป็นงัวฝูงนะครับ เพิ่นปล่อยฝูงตัวนี้ เป็นงัวสีนวลๆ นะครับ นวลๆ ออกแดงนะครับ คุยหลังออกแดง เล็บสวยนะครับ ตอนนี้นะครับ นายนุเปิดไว้ที่ 32,500 นะครับผม ต่อรองได้ครับผม ครับ พอมาเบิ่งแม่ลูกตัวต่อไปนะครับผม นี่ครับ ไปลูกขึ้นกันนะลูก นี่ครับ นี่ก็เป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับผม แม่ลูกตัวเมียคือกัน ลุกขึ้นแล้วนะลูก เออ นี่ครับ ลุกขึ้น ช่วงนี้งัวอึดหญ้านะครับ งัวอึดหญ้า ตัวนี้แม่สูง 140 นะครับผม เป็นลูกตัวที่สองเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โครงสร้างดีนะครับ น้ำนมดีครับ ครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับผม ลูกสาวเก่งนะครับ เนื้อหนังมาอายุได้ 2 เดือน แม่ยังท้องว่างอยู่นะครับผม นี่ครับผม ลูกเพิ่นก็ประมาณเดือนกว่าๆ ถึง 2 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็บ่มีใบนะครับ บ่มีใบ บ่มีหลอด เพิ่นก็ว่าเพิ่นผสมพ่อพันธุ์อันนี้ละ ให้หมอมาผสมให้ว่าซั่น จักผสมตัวใดนะครับ ของงัวผู้เฒ่านะครับ นี่ครับ บ่มีตำหนินะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 49,000 บาทนะครับผม 49,000 บาท ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม แม่สูง 140 บวกนะครับ ตัวต่อไปนะครับ พามาเบิ่งว่าแม่ลูกนะครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับ ไปลูก ลูก ลูก ไปหาแม่ไปลูกไป นี่ครับ ทีเด็ด ทีเด็ดนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 นะครับ นี่ ไปลูกไป หาแม่ไป ไป คุณแม่เพิ่นแดงๆ อยู่ทางพุ่นนะครับ โอ้ อยู่ข้างกองเฟืองนะครับ ไปลูก ไปหาแม่ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 นะครับ มีใบมีหลอดนะครับ นี่ครับ แม่เพิ่นสูงประมาณ 135 บวกนะครับผม เป็นงัวสีแดงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เป็นลูกตัวที่สองนะครับ งัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวที่ออกจากฟาร์มนายนุเองนะครับผม ผสมอยู่นี่นะครับ ผสมจากนายนุฟาร์มนี่แหละครับ ให้คุณหมอมาผสมให้นะครับ ผสมแล้วก็ขายให้เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ปันพี่น้องไปเลี้ยง เลี้ยงแล้วคลอดลูกมาเพิ่นก็ได้ให้ขายให้นายนุนะครับ นี่ครับ ลูกเพิ่นเพิ่งคลอดนะครับ ได้ 2 อาทิตย์กว่าๆ นะครับ แข้งขาใหญ่ครับ เบิ่งงัว 2 อาทิตย์พี่น้อง เบิ่งนี่ เนื้อหนังมาแล้วครับ กระดูกแข้งขานะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ เปิดไว้ที่นะครับ ราคานะครับ 49,000 บาทนะครับผม ต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ครับผม ครับผม มื้อนี้ก็มีทั้งหมดหกเบอร์นะครับ นายนุอัปเดตตอนเช้าๆ นะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่ 19 นะครับ กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ นี่ครับ ว่านายนุเข้าทุกมื้อออกทุกมื้อนะครับ พี่น้องก็เข้ามาเยี่ยมชมหน้าคอกหน้าฟาร์มทุกมื้อนะครับผม ก็มีงัวให้เลือกตลอดนะครับ บางที่ก็น้อยแน่ บางที่ก็หลาย แล้วแต่จังหวะนะครับ ครับ พี่น้องสนใจก็แวะเวียนเข้ามานะครับ มาเที่ยวนายนุนะครับ อยู่ที่บ้านโคกเจริญนะครับ ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ครับผม สุดท้ายนี่ก็นายนุก็ให้พี่น้องเอฟซีนะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ อยากได้งัวเลี้ยงนะครับ อย่าลืมนึกถึงนายนุฟาร์มครับผม สวัสดีครับ